สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 24 พฤษภาคมค่ะ และก็อัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ แล้วเราก็จะไปเช็คกันนะคะว่า วันนี้นะคะ ฝนตกหนักอยู่ที่จังหวัดไหนภาคไหนนะคะ และวันนี้นะคะนุ้ยก็ปักหมุดให้กับเพื่อนๆที่ร้องขอมาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ที่เข้าสู่ฤดูฝน การกระจายตัวนะคะก็ดีต่อเนื่องค่ะ โดยมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ 40-70% เกือบทุกภาคค่ะ ยกเว้นภาคเหนือมีฝน 30-40% ค่ะ วันนี้ก็ยังเน้นนะคะตกในช่วงบ่ายค่ำดึกเช้าค่ะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะ ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าฟ้าคะนองได้บางพื้นที่นะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปกันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกค่ะ แต่ก็ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองนะคะ ทางภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด และยโสธรค่ะ และที่ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และชลบุรีค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ และสำหรับภาคกลางนะคะ ก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะร้อยละ 40 ของพื้นที่ แล้วก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ ฝนก็จะเน้นนะคะในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ โดยที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ฝนก็ในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลาค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS กันค่ะ ตั้งแต่วันนี้วันที่ 24 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ฝนเพิ่มขึ้น 70-90% จากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ ที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ แล้วก็เคลื่อนตัวผ่านทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ลงอ่าวมอตมะ ช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ เตรียมรับมือค่ะ ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากค่ะ และตอนนี้นะคะ นุ้ยปักหมุดให้กับ 3 จังหวัดค่ะ มีจังหวัดพิษณุโลก ลพบุรี และก็จังหวัดชุมพรค่ะ ที่อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก วันนี้นะคะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ในช่วงตอนเย็น และตกอีกทีช่วงดึกค่ะ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ ฝนหนักค่ะ ฝนก็จะเว้นไปนะคะ ประมาณวันหรือ 2 วัน ตกอีกทีก็จะเป็นวันเสาร์และยาวไปจนถึงอาทิตย์หน้าค่ะ ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี วันนี้ก็มีฝนเหมือนกันค่ะ เป็นช่วงตอนเย็นนะคะ ประมาณ 4 โมงเย็น ฝนหนักค่ะ และก็ตกอีกทีช่วงค่ำวันพฤหัสก็มีฝนค่ะ และก็ฝนก็จะตกอีกทีนะคะ วันเสาร์ครั้งนี้ก็ยาวจนถึงอาทิตย์หน้าเลยค่ะ ที่จังหวัดชุมพรนะคะ นุ้ยปักให้ที่อำเภอเมืองค่ะ มีฝนนะคะ วันพฤหัสแต่เป็นฝนเล็กน้อยนะคะ ช่วงเที่ยงบ่ายค่ะ วันศุกร์วันเสาร์มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ฝนก็จะหนักนะคะ ประมาณอาทิตย์หน้าวันจันทร์และวันอังคารค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย